สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราก็จะยังวาดมารูโกะอยู่นะครับ แต่ว่าเราจะวาดเป็นมารูโกะร้องไห้นะครับ ตามที่ มีคนเรียกร้องมา วาดเป็น ตัว U เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ผม หน้าม้าเป็นฟันปลานะครับ โค้งๆนิดนึงก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเวลามารูโกะร้องไห้ตาจะเป็น แหลมๆแบบนี้ คนเสียใจคิ้วจะตกนะครับ แล้วปากก็จะ อ้าปากแบบบิดๆเบี้ยวๆนะครับ ให้รู้สึกว่าร้องไห้อยู่ น้ำตาก็จะ ไหล เสร็จแล้วก็ วาดหู ขีดเส้นสองข้าง แถวแถวข้างๆหูนะครับ แล้วเราก็จะ วาดเป็นเส้นโค้ง เหมือนภูเขาเลย อย่าลืมนะครับ มารูโกะต้องมีแก้มสีชมพูสองข้าง ต่อไปก็คอเสื้อ แล้วก็ เมื่อกี้วาดสายเอี้ยมสองข้างนะครับ แล้วก็ กระโปรง แล้วก็ขานะครับ แล้วก็ มือ มืออีกข้างนะครับ ยกมือกำปั้นเหมือนกันเลย นี่ครับ มารูโกะร้องไห้นะครับ ตามที่ ได้ request มา สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ